ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Stardew Valley แล้วนะครับ ก็วันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือการ ตามหาเมล็ดกาแฟนะครับ ซึ่งวิธีการหาเมล็ดกาแฟนะครับ จะมีอยู่2วิธี นั่นก็คือ วิธีแรกนะครับ คือการซื้อจากรถขายของที่เป็นรถหมูครับ ซึ่งก็เม็ดหนึ่งก็แพงอยู่นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการหาจาก ตัว Spirit Dust ผมจำชื่อไม่ผิดนะ ซึ่งมันอยู่ที่ เหมืองนี่แหละ ในชั้นที่ 40 ลงไปนะครับ จะเป็นตัวสีดำๆ ตัวสีดำๆอ่ะ สีดำๆ จริงๆผมควรจะเอาบันไดมาหรือเปล่าเนี่ย เสียเวลา ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวดำๆ นั่นๆๆ ตัวนั้นเห็นไหม กระโดดดึงๆอยู่ โอเค ขอกินอาหารแป๊บ ช่วยเงียบ ครับ ก็ผมใส่แหวนในนี้นะครับ เบอร์ก้าลิง 2 วงเหมือนเดิมเนาะ เพิ่มโอกาส drop ไหนอะกาแฟ ไม่มีวี่แววเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ ผมเคย drop แล้วแหละ แต่ว่าก็มาทำให้ดูกัน โอ้ ทองแดงเอาไปทำไม มีไหมเนี่ย Spirit Dust น่าจะไม่มีละ มันก็หาไม่ได้หาง่ายเลยนะ ตอนจะไม่หาได้เยอะจังเลย จึ๊บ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  ค้างคาวอีก ขอทางลงหน่อยครับ เจอแล้ว โอ้โห ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ คือคนจะรีบไปหา เมล็ดกาแฟ โอเค ไปต่อ ชึบ ทางลง โอ้ลงเลยละกันนะขี้เกียจแล้ว เกียจเดิน เอาเข้าไป คือหาเมล็ดกาแฟไหมล่ะไม่ได้หาเมือกสลาม ไข่ก็ drop อ่ะ โอ้ สลามมันมีอะไรกันในถ้ำได้ด้วยเหรอ ในถ้ำในนะ ตอนที่มีแต่ monster นี่มันมีของอะไรแปลกๆไหมครับ เหล็กก็ไม่มีอะไร เอาอยู่นี่ โอเค ไปต่อ กาแฟก็หมด หมดบ่อยเหลือเกิน ขอเม็ดกาแฟหน่อย ไม่เอาผีดิ ของนี่ drop แบบเยอะมาก รู้สึกเม็ดกาแฟนี่โอกาส drop จะ 1% ถ้าผมจำไม่ผิดในวิกิบอกนะครับ ก็ไม่รู้เชื่อได้แค่ไหน แต่ spirit dust หายไปไหนหมด เจออีกหนึ่งตัว โคล้วนๆ ทางลงอีกอ่ะ เอาเข้าไป เฮ้ยนั่นตรงนั้นมีอยู่ ตรงนั้นก็มี มาออกมาออกมา ไม่ได้ครับ อ่ะ ดงนี่แหละต้องได้แล้ว นี่ไง ได้แล้วนะครับ เม็ดกาแฟเห็นไหม 1 อัน เขาบอกว่าต้องใช้ 5 เม็ด เข้าไปใส่ในถังหมักนะครับ ถึงจะได้กาแฟ โอเค ก็ตามนี้เนาะ การหาเมล็ดกาแฟง่ายๆนะครับ ก็แค่ใส่แหวน เพิ่มโอกาส drop จะได้หาง่ายๆหน่อย แล้วก็มาตี monster ที่ชื่อว่า Spirit Dust แค่นี้เองครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มันสั้นไปไหมเนี่ย มีอะไรให้ทำอีกไหม ทำอะไรดีอะ ทำอะไรดี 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 ไม่มีอะไรทำแล้ว วางกลับบ้านเลยแล้วกัน อ๋อ เคลียร์ฟาร์ม เคลียร์ฟาร์มให้ดูเหรอ โห แล้วของแบบรกมาก ครับ แล้วก็แพทนี้เนาะมันมีสิ่งก่อสร้างอันเนี้ยครับ ที่เป็นบ้านเพิ่มขึ้นมาใหม่ จริงๆถ้าถามว่ามันคุ้มไหม ผมว่ามันก็ เฉยๆนะ เพราะว่าแบบ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่า อย่างตัวของอันเนี้ยครับ ตัวของที่เป็นโรงนาเนี่ย ที่ไว้เลี้ยงวัวมันตั้งอันนี้ได้ทั้งหมด 135 อันใช่ไหมครับ ซึ่งมันใช้พื้นที่ข้างนอกเนี่ย 7 คูณ 3 21 ช่องเข้ากับอันนี้นะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้มันแบบเนี่ยมันแคบมากเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมว่าสร้างมาสวยๆเฉยๆอ่ะ มีอะไรใหม่ๆอีกเนาะแพทนี้ คือไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเวลาแหละ แต่ว่าก็ ผมก็ เขาว่ากันว่ามีไก่สีฟ้าครับ แต่ผมยังไม่เคยได้เลย ผมลองซื้อจาก ป้าชื่ออะไรนะ จะลืมชื่อไม่ได้เล่นนาน มันก็ไม่ได้ไข่สีฟ้า เอ้ย ไม่ได้ไก่สีฟ้าครับ ใครรู้วิธีหาไก่สีฟ้าก็บอกผมมาละกัน ไม่แน่ใจว่าต้องฟักเองหรือเปล่า คือลองซื้อจาก ทางร้านแล้วก็เป็นไก่สีขาวกับสีน้ำตาลเหมือนเดิมครับ คือผมอยากได้ไก่สีฟ้ามาสวยๆเหมือนกัน ก็ยังหาไม่ได้เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละสำหรับแพทนี้เนาะ ก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาลงในคลิปต่อไปละกัน ก็คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้ แล้วก็เสาวาร์ปอันนี้นะครับ ก็สร้างได้ที่ ตรงพ่อมดเนาะ ก็อันนี้ไว้วาร์ปไปทะเลนะครับ แล้วก็อันนี้วาร์ปขึ้นภูเขาอย่างที่ผมวาร์ปไปตอนแรก เดี๋ยววาร์ปไปที่ทะเลให้ดูแล้วกัน มันก็จะมาโผล่ที่เสาแบบนี้ครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แล้วก็ของเต็มอีก สำหรับคนที่อัพ skill เป็นสายเนี้ยไว้นะครับ เนี่ย ที่เก็บ ของป่าแล้วได้คุณภาพสูงนะ มันจะเก็บได้ดาวอิริเดียม ซึ่งผมก็เพิ่งไปเปลี่ยน skill มา เนี่ย มันจะเป็นดาวอิริเดียมแบบนี้ครับ ถือว่าดีมากเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ สำหรับการหาเมล็ดกาแฟ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยขายเมล็ดกาแฟเลยมั้ง อยู่ไหนเอ่ย คอลเลกชัน อยู่นี่ เพราะว่าผมกะจะปลูกก่อนไง แล้วค่อยว่ากันที่หลัง ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย